ในวิดีโอคลิปมีคำพูดที่หยาบคายต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม วันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งตำนานของมีดที่แม่งฆ่าไม่ตาย Victorinox นะครับ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1884 เฮีย กูยังไม่เกิดเลย เป็น100 ปีนะฮะ ผมเกิดปี 80 นะฮะ เป็น100 ปีเลยครับ โรงงานมันเริ่มต้นที่เมืองไอบักนะครับ สวิตเซอร์แลนด์ แต่ก่อนเนี่ย มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแหละ ที่เขาทำพวกมีดทำอะไรพวกเนี้ยเหมือนแถวๆอยุธยาที่แม่งทำมีดกันน่ะ แล้ววันดีคืนดีช่วงนั้นมันก็มีสงครามใช่ไหมมันก็เฮ่เฮ่ไปทำไม ยุคนั้นนะฮะยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะแถวแถวเยอรมันนั่นแหละ ก็เฮ่เฮ่เฮ่เข้าไปทหารสวิตก็ไม่เห็นหมู่บ้านหนึ่งก็ไปตีเหล็กเขาก็ไปตีมีดมาแล้วก็ไปรบว่าเฮ้ยหมู่บ้านนี้แม่งมีดแม่งใช้ดีเว้ยนั่นแหละครับ แล้วเขาก็เริ่มก่อตั้งโรงงานมาก็ทำที่สวิตนั่นแหละบางช่วงบางครั้งแม่งก็กลับไปที่โซลิงเกนที่เยอรมันมั่งข้ามไปข้ามมาฮะโรงงานมันก็ลุ่มๆดอนๆมาครับ อย่างนั้นเลยจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกแม่งฆ่าไม่ตายแม่งไปไล่ซื้อเข้ามาเรื่อยนะเวนจงเวนเจอร์ก็ซื้อมานะสุดท้ายก็มากองรวมกันที่ Victorinox เนี่ย แม่งไม่ได้ทำมีดอย่างเดียวด้วยนะกระโปรงกระเป๋ารองเท้า กระเป้ มีฮะ Victorinox นาฬิกามีฮะ มีดครัวมันก็ทำมันทำทุกอย่างที่ได้เงินนะฮะเราชอบไหมเราก็ชอบแต่ยุคนี้มันไม่โดดเด่นเหมือนยุคเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะครับเพราะว่ายุคนี้มันมีตระกูลมีดพับ ที่มันเป็นแบรนด์นอกอะผลิตมาตีกับมันเหมือนกันนะครับก็เซไปเหมือนกันครับคนก็ มีแต่คนแก่ๆนะที่แบบรู้จัก Victorinox แต่เด็กสมัยนี้ต้องรู้จักกับ Spyderco Cold Steel Benchmade มีดแลนซาแลนมูเนี่ยก็ว่าไปเด็กสมัยนี้มีประมาณนี้จับเด็กมา100 คนมึงมานี่ดิ100 คนเอามีดมาวาง คิดว่าจะมีสักกี่คนที่มันจะพก Victorinox น้อยครับไม่น่าจะมีเอาคนแก่มาเอาคนสักเอาจากผมเนี่ยเอา40ขึ้นถึง60มาจับมา100 คนเอามีดมาดูสิ ผมว่ามันก็ต้องมี 10% แล้ววะที่มันจะต้องถือไอ้มีด Victorinox เนี่ยออกมา โอเคไหมครับ มันเป็นมีดที่มีตำนานและสุดท้าย ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานจะอยู่ตลอดไปผมตายไปแล้วผมว่าไอ้บริษัทมีดนี่แม่งก็ยังคงอยู่ <laughs> เพราะแม่งเกิดมาก่อนกูเกิดอีกและถ้ากูตายไปแล้วมันก็ต้องยังคงอยู่เสมอนะครับเพราะยิ่งนานวันนานวันไปเฮ้ยคู่แข่งมันน้อยไอ้ตระกูลมีดที่มันทำ multi-tool เอามาตีตอนนี้เท่าที่เห็นนะมันก็มีแค่ Leatherman Gerber SOG แต่ส่วนใหญ่มันก็ไป hardcore กับมีด tactical นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้เลยกลายเป็นรายได้ไม่ได้รายได้หลักครับมันเป็นรายได้รองถ้ามันจะตีกันจริงๆนะไอ้พวกมีดพับสารพัดประโยชน์เนี่ยก็คงจะไปตีกับ Leatherman ที่เป็นแบรนด์อเมริกานะครับ แล้วมันก็ดูเท่ซะด้วยนะ Leatherman เนี่ยมันออกเป็นแนวช่างเลยแต่ Victorinox มันจะออกแนว travel มันลักษณะถ้าผมดูมันเหมือนมีดผู้หญิง เวลาเขาออกแบบสินค้าที่หาอะไรมาเนี่ยมันก็จะดูว่าสินค้าตัวนี้เป็นผู้ชาย character เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย ก็ว่ากันไปครับแต่ว่า Victorinox เนี่ยดีไซน์มันจะเป็นผู้หญิง คือมันไม่ค่อยบึกบึนดุดัน มันก็จะแบบสวยๆน่าใช้น่าเก็บอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้มันคือรุ่น Executive Wood Executive Wood เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะครับที่เขามาออกมาเมื่อปีย้อนหลังไปเมื่อ5ปีที่แล้วนั่นแหละ เขาก็ต้องแก้ปัญหาครับแต่ก่อนเนี่ย พลาสติกมันยังไม่มีอยู่ในประเทศมันทำไงอ่ะ มันก็ต้องใช้ไม้ใช่ไหมไม่ใช้ไม้ก็ต้องใช้เขาสัตว์ไม่ใช้ไม้ใช้เขาสัตว์ ใช้อะไรอ่ะ ไม่มีแล้ววนอยู่แค่นั้นแหละไม้ไม่ไม้ก็เขาสัตว์ถ้าไม่ไม้ไม่เขาสัตว์ก็เป็นอลอยอลูมิเนียมอะไรประมาณนี้พวกด้ามจับนะครับส่วนใบมีดก็ต้องเหล็กอยู่แล้วสมัยก่อนมันยังคิดสแตนเลสไม่ได้เนี่ยแต่ปัจจุบันมันก็มีสูตรของมันสแตนเลสของ Victorinox ผมบอกแล้วนะมาเทียบได้กับ AUS 8A มึงรู้ได้ไงวะ ดูจากสเปคที่เขาเขียนนะเขาอ่านจากสเปคเหล็กที่เขาเขียนไว้ครับ มันเขียนไว้ยังไงอะครูแว่น เขาเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตนะครับในรีวิวฮะ มันจะเขียนเป็น 7.4.128 มันเป็นเหล็ก steel ที่มันอยู่โซนของ แถวแถวยุโรปอะมันจะกึ่งจะใช้เป็นเหล็กเยอรมันมันจะเป็น 2.441.2 อะไรประมาณนี้ฮะเหล็กเยอรมันมันจะเป็นโค้ดประมาณนั้นนะแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ก็ใช้เหล็กเกรดประมาณนั้นอยู่ในเทือกๆนั้นแถวแถวนั้นนะครับถ้ามาแถวแถวฝั่งฝรั่งมันก็จะบัญญัติเป็น AUS ใช้โค้ดเลข 1095 คาร์บอน 0.95% อะไรอย่างเงี้ย แต่ละประเทศจะมีการแบ่งมาตั้งแต่ก่อนในอดีตเลยที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกฮะในโซนยุโรปไอ้พวกมีด Victorinox แม่งจะเป็นเนี่ยอะไรตัวนี้เลย 0.6421.63 x2 เนี่ย มันจะเป็นการอ่านเลขประมาณนี้ครับของ แต่ละสไตล์ของแต่ละที่ ยุโรป อเมริกาอังกฤษ เอเชียแยกออกไปก็จะมีโค้ดหลักๆแล้วเขาก็ค่อยๆย่อยลงไปฮะ ว่าผ่านวันเวลาไปก็ค่อยๆย่อยเข้าไปแล้วก็เอานักวิทยาศาสตร์มานั่งคิดกันเฮ้ย ประเทศ U ไอ้เลขเนี้ยมาเทียบกันเหล็กประเทศ I คืออะไรวะเดี๋ยวมันก็เทียบกันไปเรื่อยๆครับ ผมมาอยู่ใน generation ที่มันผ่านการเทียบเหล็กมาแล้วแต่ว่ารากของมันยังคงอยู่ ก็มองง่ายๆถ้ามองจากตัวเลขของเหล็ก JIS ATSM อะไรเงี้ยมันก็จะมีรหัสของมันอยู่ลักษณะจะเป็นกลุ่มของคำที่คล้ายๆกันในการแบ่งสินค้าแบบเดียวกันออกเป็นชนิดต่างๆ เท่านั้นเลยนะครับ รุ่นนี้เป็น Executive Knife นะคือออกแบบมาเนี่ยเขาไม่ได้หวังให้คุณซื้อไปใช้ครับแต่เขาหวังให้คุณซื้อไปเป็นมีดอีกสักเล่มหนึ่งที่คุณจะเอาไปสะสมในตู้สะสมของคุณ เขาก็เลยเลือกเปลี่ยนประกับจากเฮ้ยงั้นเปลี่ยนจากพลาสติกเราลองย้อนอดีตมาแม่งเลยทำไม้วอลนัทขึ้นมา ไม้วอลนัทคืออะไรวะพี่ไม้วอลนัทคือถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือไม้สักทองอ่ะ ไม่รู้นะมันเป็นไม้เขาเรียกเป็นไม้เนื้อแข็งของฝั่งยุโรปอ่ะเป็นมีดชั้นสูงเป็นไม้ชั้นสูงที่เขาใช้ทำเฟอร์นิเจอร์สำหรับบ้านมหาเศรษฐีที่รวยๆเขาจะใช้ไม้วอลนัทไอ้ไม้วอลนัทเนี่ยมันเป็นไม้เนื้อแข็งที่มีคุณสมบัติที่ดีนะครับขึ้นเงาง่ายขัดเงาแล้วก็ เปล่งอะไรอ่ะคือเวลาขัดสีอะไรอย่างเงี้ยหรือลง shellac อ่ะมันจะสวยครับผิวมันจะสวยเพราะฉะนั้น ถ้าเฟอร์นิเจอร์บ้านไหนเป็นไม้วอลนัทบอกได้เลยครับบ้านนั้นแม่งมีตังค์ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ไม้ยังใช้ไม้อัดอยู่ <laughs> ก็ต้องบอกครับแค่ฟังก์ชันการใช้งานมันมีไม้หลายอย่างครับในบ้านเราครับมันคล้ายๆกับทองก็ได้เทียบทองนะทอง99ทอง90อะไรอย่างเงี้ยทองที่มันมีระดับที่ไม่เท่ากันมันทองเหมือนกันน่ะ แต่แม่งอันนี้ทองเพื่อการค้าขายไว้อันนี้ทองเพื่อแบบ ทอง 99% อะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะแยกออกไป เหมือนกันนะเหมือนสุราก็เหมือนกันครับ Blue Label กิน Red เฮ้ยวันนี้กิน Red Label หรือกิน Blue ดีวะถ้ากิน Blue ก็แบบนึง กิน Red ก็แบบนึงไม่ Blue ไม่ Red มาหงทองเลยก็แบบนึง มาหงทองไม่พอลงแม่โขก็เลยก็แบบนึงสุราเหมือนกันครับสุราเหมือนกัน แต่ รายละเอียด detail มันไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง Victorinox มันเลยเลือกเฮ้ยงั้นเอาไม้วอลนัทมาทำดีกว่าเว้ยเพราะด้วยคุณสมบัติของมันเนี่ย มันดู OR ดีเอาคุณลองคิดดูถ้าเปลี่ยนประกับเป็นไม้อัดอ่ะมันจะน่าซื้อไหมสัตว์ ไม่น่าซื้ออยู่แล้ว มีที่อะไรประกับไม้อัด ส้นตีนขายแพงด้วยนะโอ้ยไม่เอามันไปไม่ได้มันดันสินค้าไม่ขึ้น โอเคไหม หรือเปลี่ยนประกับเป็นไทเทเนียมก็โอเคนะบริษัทมันยังไม่เคยทำนะเอาไอเดียผมไปทำก็ได้นะ แต่ว่าประกับที่มันเป็นอลูมิเนียมมันก็มี Victorinox เนี่ย ทีนี้พอมันจะเปลี่ยนรุ่นมันก็ต้องหยิบรุ่นพื้นฐานมาแล้วว่าไอ้กลไกข้างในเอาอะไรดีวะนาย มันก็หยิบของรุ่นของ Classic SD มาครับแต่ไม่ได้หยิบมาทั้งรุ่นสังเกตที่กรรไกรนะ ถ้าดูในวิดีโอคลิปมันจะ run ไปเรื่อยกรรไกรเนี่ยมันจะใช้ ตัวค้ำที่มันแข็งแรงกว่ารุ่นที่เป็น Classic SD มันจะเป็นตัวค้ำที่แข็งแรงเหมือนรุ่น nail clip อ่ะที่ผมเคยถ่ายให้ดูอ่ะมันจะเป็น กรรไกรอีกแบบหนึ่งนะครับเท่านั้นเองทีนี้ถ้ากรรไกรมันฝืดเหมือนในคลิปที่ผมถ่ายเนี่ยวิธีง่ายมากเอาน้ำมัน แปะลงไปน้ำมันที่หาง่ายสุดคือน้ำมันพืชผมว่าไม่มีทุกบ้านแหละแปะลงไปฮะแค่นั้นเองครับหยอดไปนิดเดียวแล้วก็ขยับขยับกลไกมาหน่อยให้น้ำมันมันเข้าไปอยู่ในจุดของ friction เท่านั้นเอง จบเลยก็ใช้งานได้กดไปแล้วก็เด้งกลับมา แค่นั้นเลยครับง่ายๆมีดก็เหมือนกันครับมีมีดด้วยแล้วก็มีตะไบแต่สิ่งที่หายไปเมื่อเทียบกับรุ่นคลาสสิกและดีคือ แหนบ กับไม้จิ้มฟันมันจะหายไปเพราะว่าเขาคงไม่ได้บรรจงเจาะเข้าไปเป็นรูเพื่อให้เสียบไป2ชิ้นนั้นหรอกเขาเลยตัดมันออกไปครับ เท่านั้นเลย แล้วไม้พวกนี้มันทนร้อนทนหนาวได้ดีด้วยนะ มันไม่บิดตัวง่าย นี่คือคุณสมบัติของไม้วอลนัทไม่บิดตัวง่าย ไม่เป็นเชื้อรา แต่อย่าท้าทายนะ อย่าเอาไปวางกับรังปลวก ปลวกแดกในสัตว์ <laughs> ปลวกกินทุกอย่างนะ ปลวกกินจริงๆ อย่าไปวาง ไม่เชื่อไปทดลองดูได้ ปลวกมันลุยนะ ไม่รู้นะเว้ย มันฉีดยาฆ่าปลวกมาเปล่าไม่รู้เนี่ย อย่าไปลอง อย่าไปไว้อย่างนั้นนะน่ากลัวอย่างเดียวคือปลวก ปลวกยุคนี้ด้วยแม่งก็ต้องกลายพันธุ์หน่อยว่าแม่งคงแดกได้ทุกอย่างอะ แม่งเราน่าจะพัฒนาปลวกให้มันแดกพลาสติกได้นะ ฉีดเหี้ยอะไรวะได้ให้ปลวกมันแล้วแม่งกินพลาสติกแหลกเลยช่วยโลกร้อนนะว่ากันไปต่อครับ ตัวนี้เป็นมีดสะสม ผมแนะนำนะ ถ้าใครมี ใครอยากซื้อ และส่วนใหญ่ลูกค้าที่ผมขายมีดพวกเนี้ย อายุมาครึ่งร้อยทั้งนั้น50 60เขามีเงินเขาอยากได้ แล้วเคยเห็นมันแปลกตาดีเขามีอยู่อันนึงแล้วเขาอยากได้ นั่นแหละครับจะเป็นลูกค้าผม แล้วมีดซีรีส์นี้นะ ถ้าให้ดี ซื้อหลาย ๆ อันแล้ววางรวมๆกันเป็นแก๊งอ่ะแม่งจะเด่นมากเลย จะเด่นกว่ามีดอื่นด้วยเด่นแบบ ดึงออกมาเลย เพราะมันต่างจากชาวบ้านเขาครับ น้อยมากที่มีดนอกประกับจะเป็นไม้อ่ะน้อยมากออกมาเป็นคลาสสิกแบบเนี้ย ออกมาผมว่าแม่งก็สวยดีนะเนี่ยมาวางในตู้ที่ขายที่ร้านแล้วคนแม่งมาดูกันเต็มเลยมันไม่มีที่ไหน ไม่มีที่ไหนบ้าสั่งมาขายติดมือ <laughs> มันขายยาก แต่ผมอยากขายเพราะว่าผมมีลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีโอกาสเอ้า ไหนๆก็หยิบมาถ่ายสักทีวะให้เขาดูกันหน่อยว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะ แล้วราคาเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมทำให้มันไม่แพงได้ครับ ผมทำให้มันไม่แพงได้เพราะว่าช่องทางออนไลน์ผมมีช่องทางออนไลน์เนี่ยต้นทุนหน้าร้านมันน้อยมากมันเป็นค่าอินเทอร์เน็ตทำให้เราลดราคาสินค้าลงมาได้บานเลยฮะก็เลยทำให้เพื่อนๆสามารถเข้าถึงสินค้าพวกนี้ได้ในราคาที่เฮ้ยไม่แพงเกินเอื้อมสามารถซื้อได้ ไม่ต้องไปขายรถขายบ้านขายไตขายปอดมาซื้อมีดหรอกมันยากไปนะครับทำให้มันง่ายๆ เห็นนะนี่คือข้อดีของออนไลน์มันก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีไม่ครบรุ่น โรงงานแม่งก็เละเทะเหมือนกันชั่วโมงเนี้ย มันไม่ได้ทำทุกรุ่นเหมือนแต่ก่อนนะมันต้องรอรวมออเดอร์ให้ครบแล้วมันถึงผลิตนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่ก่อนผลิตแล้วดันมาให้ผู้ขายขายต่อนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะต้องรอออเดอร์ก่อนเพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าสินค้าในตลาดหลายๆรุ่นมันจะหายไปเว้ย ซีรีส์นี้มีแต่ไม่ได้มีทุกรุ่นนะทำแค่บางรุ่นบางรุ่นหายไปบางรุ่นก็มาหน่อยมาเร็วมาช้าหน่อยมันก็ดีมันก็พอดีกันน่ะมันก็ balance demand supply พอดีแต่ก่อนแม่งผลักของมาของแม่งกองเต็มมือเลยผมมีแม่งทุกรุ่นทุกแบบเลยลูกค้าเลือกหาซื้อได้เต็มที่แต่ราคาแพงนะแต่ปัจจุบันเนี่ยแม่งไม่ได้มีทุกรุ่นทุกแบบ แล้วก็ไม่ได้มีเยอะด้วยราคาก็ขายไม่แพงด้วยแป๊บๆก็หมดของมันหมุนเวียนเร็วมากครับ สังเกตเพราะฉะนั้นลูกค้าอยากได้สินค้าอะไรดูจากใน YouTube ไปแล้วสนใจติดต่อผมเข้ามาได้ก่อนเลยเพื่อมาเช็คก่อนว่ามีไม่มีพี่แล้วถ้าไม่มีมีตัวอื่นทดแทนไหม แล้วถ้าตัวอื่นทดแทนไม่ได้ผมอยากได้ตัวเนี้ยมันจะเข้าเมื่อไหร่ ผมจะบอกได้ประมาณนี้ครับ ก็อย่างว่าฮะ มีดตัวนี้ ไม่เหมาะกับคนเก็บตังค์มาซื้อครับเหมาะกับคนที่เงินเหลือแล้วอยากจะได้สักอันนึงเป็นมะเร็งระยะ4แล้วเหี้ยจะตายไล่สัตว์อยากได้มีดสักอันนึงโทรหาพี่เขาหน่อยว่าพี่ผมมะเร็งขั้น4แล้วพี่อ่ะโอเคไป ไหนๆจะซื้อว่านซื้อยามาเลยพี่1,000 กว่าบาท ราคาไม่แพงมากไม่มีปัญหาครับมาได้แต่ถ้าคุณมี 5,000 คุณไปแวะรัชดากันก่อนอย่างน้อย ตังเหลือด้วยได้ของกลับบ้านด้วยแน่นอนนะฮะต้องดูก่อนว่าเรามีงบประมาณในการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเยอะไหมถ้าเรามีไม่เยอะพอแต่เราอยากได้เราก็ต้องจัดสรรครับแต่ถ้าเรามีมากพอ นัดวันกันแล้วเราไปตะลุยรัชดากันสวัสดีครับผม